สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดหลักสี่ พระอารามหลวงครับ วัดหลักสี่เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับ ตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ วัดนี้เกิดจากความศรัทธาของชาวรามัญหรือชาวมอญ ซึ่งอพยพมาจากหงสาวดีครับ เล่าตำนานเอาไว้ว่ามีอาจารย์ดำนะครับมาจากรามัญได้มาสร้างเอาไว้ และต่อมาก็มีพระอาจารย์เริ่มมาเป็นเจ้าอาวาส ได้พัฒนาอารามแห่งนี้ โดยได้สร้างพระเจดีย์สร้างถาวรวัตถุต่างๆไว้อย่างมากมาย และก็ตั้งชื่อว่าวัดราชสัทธาธรรม ต่อมาในยุคสมัยของ หลวงปู่ขาวเขมารามโมนะครับ ซึ่งก็เป็นพระเกจิรูปสำคัญ ก็ได้พัฒนาต่อเติม สร้างสถูปเจดีย์สร้างศาลาการประเรียน สร้างรอยพระพุทธบาทจำลองเอาไว้ เป็นที่เคารพสักการะจวบจนถึงปัจจุบัน ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการตัดคลองเรียกว่าคลองเปรมประชากร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดแห่งนี้ และยังมีโอกาสได้นมัสการองค์หลวงปู่ขาวเขมาราโม และถวายผ้าพระกฐินที่วัดหลักสี่แห่งนี้ด้วย สมัยรัชกาลที่เจ็ด หลังจากที่มีสงครามมหาเอเชียบูรพาวัดซึ่งได้รับความเสียหายจากสงครามเป็นอย่างมากก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อวัดใหม่จากวัดราชสัทธาธรรมเป็นวัดหลักสี่ อันเนื่องมาจากว่าแต่ก่อนนั้นตอนที่ตัดเป็นทางรถไฟ ผ่านหน้าวัดไปนั้น ผู้คนนิยมเรียกวัดราชสัทธาธรรมและต่อท้ายด้วยว่าสถานีรถไฟหลักสี่ ต่อมาเพื่อง่ายและสะดวกในการเอ่ยนามวัด ก็เลยได้ตั้งชื่อวัดว่าวัดหลักสี่เรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดแห่งนี้ก็มีซึ่งเป็นฝีมือของ อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติครับ ภาพนี้จิตรกรรมนี้อยู่ใน ภายในพระเจดีย์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ท่านไหนที่ชอบชอบหรือชื่นชอบงานศิลปะนะครับ เข้าไปดูเข้าไปชมได้ที่พระเจดีย์ของวัดหลักสี่ พระอารามหลวงแห่งนี้ครับ วัดนี้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อมาได้รับการยกฐานะของวัด ให้ขึ้นเป็น พระอารามหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งเด่นสง่าอยู่คู่กับ เขตหลักสี่นะครับได้มีประเพณีในการ ทอดพระป่าทางน้ำก็มีนะครับเนื่องจากว่าวัดอยู่ติดกับคลองเปรมประชากรครับ ปัจจุบันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพิพัฒนาภรณ์ นิพนธ์เขมโกปเรียนธรรมเจ็ดประโยค เป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงแห่งนี้ คนเราเกิดมาต้องมีหลัก อย่างน้อยหลักสี่หลักที่ควรจะมีก็คือความเป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตา และอุเบกขาซึ่งเป็นหลักคุณธรรมอันสำคัญที่ทำให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ ให้เป็นคนที่ควรค่าแก่การเคารพนับถือมาแวะวัดหลักสี่อย่าลืมนึกถึงหลักธรรมสี่ประการนี้ สวัสดีครับ